The hills, bringing darkness from above. But if you close your
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องที่สอง การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ยังอยู่บทที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ บทที่หนึ่ง การเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ นักเรียนคนไหนที่มาแล้วพร้อมแล้วนักเรียนเตรียมสมุดเตรียมหนังสือเตรียมดินสอให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อทำการจดบันทึกค่ะ นักเรียนคะ สมมติว่าดินสอนักเรียนเนี่ยแท่งโปรดมาก นักเรียนหายไปแท่งหนึ่ง นักเรียนจะทำยังไงคะ อ่า แต่นักเรียนจะเริ่มต้นหาดินสอแท่งนี้ได้ยังไง มีใครรู้บ้างไหมคะ เก่งมากค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะทำเนี่ย นักเรียนคิดว่าเป็นการสืบเสาะหาความรู้ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมคะ ใช่นะคะ เพราะว่าเราเกิดคำถามว่าดินสอหายไปไหน แล้วนักเรียนก็กำลังจะรวบรวมข้อมูลเพื่อหาดินสอให้พบ นักเรียนจำได้ไหมคะ จากที่ดูคลิปวิดีโอชั่วโมงที่แล้ว การสืบเสาะคืออะไร บางคนจำได้ บางคนยังจำไม่ได้ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะคะ การสืบเสาะเป็นการหาคำตอบที่เราสงสัยโดยการตั้งคำถาม ตั้งคำถามแล้วเราจะเก็บรวบรวมข้อมูล จากการทำกิจกรรมหรือว่าการสังเกตค่ะ แล้วอธิบายสิ่งที่เราค้นพบ เปรียบเทียบเชื่อมโยงสิ่งที่เราค้นพบกับผู้อื่น และที่สำคัญจะต้องสื่อสารสิ่งที่เราค้นพบให้ผู้อื่นได้ทราบด้วยค่ะ นักเรียนดูภาพตามไปด้วยนะคะ ครูก็มีอีกภาพหนึ่งมาให้นักเรียนดูนะคะ การสืบเสาะความรู้ เริ่มต้นจากอะไร นักเรียนดูหมายเลขหนึ่งเลย เมื่อกี้รูปภาพอาจจะเป็นวงกลมแล้วนักเรียนยังไม่เห็นภาพชัดเจน ครูก็มีอีกภาพหนึ่งมาให้ดูนะคะ คือภาพที่หนึ่ง นักเรียนดูเลยค่ะ หัวลูกศรโยงไปที่เขามีการตั้งคำถามใช่ไหม มีความสงสัยเกิดขึ้นในหัวใช่ไหมคะ คือความสงสัยและตั้งคำถาม นักเรียนดูตามหัวลูกศรสีชมพูเลยนะคะ โยงเส้นมาข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือมีการรวบรวมข้อมูล แล้วก็ไปไหนต่อนักเรียนดูตามลูกศรเลย ไปที่หมายเลขสามคืออธิบายและแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะ แล้วก็มาหมายเลขที่ สี่นะคะ คือเห็นไหมคะ เขาเหมือนกับกำลังหาข้อมูลอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปไหนต่อคะ นักเรียนจะเห็นไหมว่าหมายเลขห้าคือเป็นการสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจนะคะ หรืออธิบายให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เข้าใจเป็น คำตอบที่เข้าใจตรงกันนะคะ สื่อความหมายเนี่ยคือให้เข้าใจในทิศทางเดียวกันนะคะ ครูมีสถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งมาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนเห็นภาพไหมเอ่ย มีต้นมะม่วงใช่ไหม แล้วก็มีมะม่วงหล่นลงมา แล้วทีนี้มีพ่อแม่ลูกอยู่ใต้ต้นมะม่วง และลูกมะม่วงเนี่ยหล่นลงมา แล้วทำให้ลูกเนี่ยเกิดความสงสัยนะคะ นี่แหละ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยคือความสงสัยและตั้งคำถาม ลูกก็ได้ถามพ่อว่าคุณพ่อคะทำไมมะม่วงถึงต้องหล่นลงพื้นคะ พ่อก็ได้ตอบลูกสาวว่าแรงโน้มถ่วงมีทิศอะไรคะ มีทิศทางเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกทำให้วัตถุมีน้ำหนักและตกลงสู่พื้นเสมอ ทำให้ของชิ้น ทุกชิ้นเลยบนโลกไม่ลอยขึ้นและไม่ล่องลอยออกไปนอกโลกนะคะ แล้วแม่ก็ยังตอบลูกสาวไปอีกว่า โลกมีแรงโน้มถ่วงทำให้มะม่วงหล่นลงพื้นจ้า นักเรียนจะเห็นได้ว่าการที่พ่อตอบคำถามเด็กหญิงคนนี้แล้วก็แม่ตอบคำถามอีก เด็กหญิงคนนี้เขากำลังอยู่ในขั้นตอนที่สองนะคะ คือขั้นตอนรวบรวมข้อมูลนะคะ นักเรียนมาดูขั้นที่สามเลย อธิบายแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะ เด็กหญิงคนนี้เขาฟังจากพ่อจากแม่เขามาแล้วนะคะ เขาก็มาบอกว่าคุณพ่อกับคุณแม่เราบอกว่าแรงโน้มถ่วงมีทิศทางเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกทำให้ของทุกชิ้นบนโลกไม่ลอยขึ้นและไม่ลอยออกไปนอกโลก เช่นแรงโน้มถ่วงทำให้มะม่วงหล่นลงพื้น อ้าว แล้วเพื่อนเขาอีกคนนึงก็เลยบอกว่าคุณพ่อเราก็บอกว่าแรงโน้มถ่วงเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นี่นักเรียนจะเห็นไหมคะว่ามีเด็กหญิงสองคนเขาคุยกัน เป็นการอธิบายใช่ไหมคะ อธิบายข้อมูลจากการที่เขารวบรวมมานะคะ นี่แหละคือขั้นตอนที่สามนะคะ จากขั้นตอนที่สามแล้วนะคะนักเรียน ขั้นตอนที่สี่เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลจากเด็กหญิงคนนั้นนะคะ คุยกับเพื่อน เขาก็มาเข้าใจว่า อ๋อ แรงโน้มถ่วงมีทิศทางเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลก ของทุกชิ้นก็เลยหล่นลงพื้นนี่เอง ผลไม้หล่นลงจากต้นก็เพราะแรงโน้มถ่วงนี่แหละค่ะ คือเป็นการที่เขาเชื่อมโยงข้อมูลความรู้เข้าด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นเด็กหญิงคนนี้เขาก็มาสื่อสารให้เพื่อนๆคนอื่นได้เข้าใจอีกนะคะ คือเป็นขั้นตอนที่ห้าแล้วนะคะ เขาก็จะบอกเพื่อนๆอีกว่าแรงโน้มถ่วงเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีทิศทางเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลก ส่งผลให้ของทุกชิ้นบนโลกไม่ลอยขึ้นและลอยออกไปนอกโลก และยังทำให้ของทุกชิ้นหล่นลงมาที่พื้น อย่างเช่น มะม่วงที่หล่นลงพื้น และมะพร้าวที่หล่นจากต้นนั่นเอง นี่แหละนักเรียนพอเข้าใจไหมคะว่า กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนคือเรื่องที่สอง การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนดูคิดก่อนอ่านค่ะ คิดก่อนอ่าน เมื่อนักเรียนเกิดความสงสัยในเรื่องต่างๆ เราจะมีวิธี การรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ หนังสือนักเรียนจะอยู่ที่หน้าสิบนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปพร้อมกันกับครูเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่มีหนังสือหรือเปิดไม่ทันนักเรียนก็ดูไปพร้อมกับครูได้นะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยเรียนจบเรื่องนี้แล้ว ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนจะตอบได้ว่าเราจะทำการรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบในสิ่งที่เราสงสัยเนี่ยได้ยังไงนะคะ นักเรียนคะ ในเรื่องนี้ก็มีคำสำคัญอยู่คำหนึ่งนะคะ คือคำว่าการรวบรวมข้อมูลนะคะ คือเราจะได้มารู้ว่าคำสำคัญเนี้ยมันเกี่ยวอะไรกับการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านเนื้อหาในหน้าที่สิบพร้อมกันเลยค่ะ ขณะที่ข้าวตูช่วยแม่เลือกผักในตลาด ก็สังเกตเห็นว่าใบคะน้าที่แม่จับอยู่มีรูเล็กๆ จึงเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับใบคะน้า เมื่อสังเกตใกล้ๆก็พบว่ามีหนอนตัวเล็กๆอยู่บนคะน้า จึงสอบถามแม่ค้า แม่ค้าก็ตอบว่า รับซื้อผักคะน้านี้มาจากสวนที่ไม่ใช้สารกำจัดศัตรูพืช ผักบางส่วนจึงมีหนอนและแมลงกัดกินจนเป็นรู แม่จึงพูดว่าถ้าหนอนกินได้เราก็คงกินได้นะ เพราะน่าจะไม่มีอันตราย แต่เราควรนำผักมาล้างให้สะอาด ก่อนนำมาปรุงอาหาร ในที่สุดเราก็ตัดสินใจเลือกซื้อคะน้าจากร้านนั้น จากที่เราอ่านจบไปแล้วสองย่อหน้า นักเรียนก็มาช่วยครูตอบคำถามสองข้อก่อนนะคะ จากภาพในหนังสือเรียนใบคะน้ามีลักษณะอย่างไร อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก ให้เวลาคิดนิดนึงนะคะ รอดูซิ มีใครจำได้ไหมเอ่ย จากที่เราอ่านไปเมื่อกี้นี้ ใบคะน้าจะมีอะไรคะ มีลักษณะคือคะน้ามีลำต้น มีใบสีเขียวและมีรูที่ใบนะคะ แล้วต่อมาข้าวตูเลือกคะน้าโดยใช้ข้อมูลใดบ้างในการตัดสินใจ อ่า ช่วยกันคิดนิดนึงนะ ครูให้เวลาในการคิดที่จะตอบคำถามนะคะ ข้าวตูมีการอะไรคะ สังเกต สังเกตด้วยตนเอง ใช่ไหม ถูกต้องค่ะ สังเกตด้วยตนเอง สอบถามคนขายแล้วก็สอบถามแม่นะคะ เรามาอ่านต่อกันเลยดีกว่าค่ะนักเรียน อ่าย่อหน้าต่อมา จากเรื่องนี้ทำให้รู้ว่าการรวบรวมข้อมูล หรือการหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่ง เพื่อตอบคำถามที่ตนเองสงสัย สามารถทำได้หลายวิธี เช่น เมื่อสงสัยว่าใบคะน้ามีรูได้อย่างไร ก็ไปสังเกตด้วยตนเอง จึงพบว่ามีหนอน และสอบถามจากแม่ค้า ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า รับซื้อคะน้าเหล่านี้มาจากสวนที่ไม่ใช้สารกำจัดศัตรูพืช ข้อมูลจากหลายแหล่งแห่งนี้ นอกจากจะทำให้เราตอบคำถามที่อยากรู้แล้ว ยังช่วยให้เราตัดสินใจเลือกซื้อคะน้าได้ วิธีการดังตัวอย่างนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นอกจากการสังเกตและการสอบถามจากผู้รู้แล้ว เราสามารถรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการใดได้อีกบ้าง นักเรียนคะ จากที่เราอ่านในย่อหน้าที่สองเนี่ย ในเรื่องนี้มีการรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ในการตอบคำถามที่อยากรู้อย่างไรบ้างคะ มีใครทราบไหมเอ่ย ใครที่เจอคำตอบแล้ว นักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ คือมีการรวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งใช่ไหมคะ เช่น สังเกตด้วยตนเอง สอบถามจากผู้รู้ เปรียบเทียบกับความรู้เดิมของตนเองนะคะ อ้าว แล้วคำตอบที่เราได้จากการหาข้อมูลในเรื่องนี้คืออะไรคะ และคำสำคัญอย่างไร มีใครทราบไหมคะ อ่า เรามาเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ การหาข้อมูลเนี่ยในเรื่องนี้คืออะไรเอ่ย คือใบคะน้า มีรูเพราะหนอนเจาะกินนะคะ แต่เราสามารถนำไปประกอบอาหารได้ หากล้างให้สะอาด เพราะปลอดสารกำจัดศัตรูพืชค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ที่ใครตอบคำถามได้ถูกทุกข้อที่ครูถามมานะคะ แสดงว่านักเรียนมีการอ่านแล้วก็มีการจดใจจดจำใจความสำคัญได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือใครที่ยังตอบไม่ได้นะคะ นักเรียนไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เราสามารถอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกตอบคำถามนะคะ ในสิ่งที่เราสงสัยนะคะ นักเรียนก็จะทำให้เป็นคนที่เก่งได้เหมือนกันค่ะ จากที่นักเรียนได้อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็จับใจความตอบคำถามร่วมกันกับครูแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน แต่นักเรียนวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมรู้หรือยังนะคะ ก่อนที่จะทำกิจกรรมรู้หรือยัง นักเรียนลองมาสรุปร่วมกันกับครูอีกสักครั้งหนึ่งสิคะ จากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ทั้งหมดเลย เรามีข้อสรุปว่าอะไรคะ มาช่วยกันนะคะ ให้เวลานักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะ เรามาอภิปรายร่วมกันเลย การหาข้อมูลและการรวบรวมข้อมูลเป็นส่วนหนึ่งของการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อหาคำตอบของสิ่งที่สงสัย หรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น โดยเราสามารถสืบค้นและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องโดยใช้หลายวิธีจากแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่ง เช่น การสังเกต การสอบถาม เป็นต้นนะคะ นักเรียนเอาสมุดขึ้นมานะคะ ต่อไปนี้ครูก็จะให้นักเรียนมาตอบคำถามลงในสมุดเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่เหมือนเดิมเลย อย่าลืมเขียนชื่อเรื่องนะ เรื่องของวันนี้คือเรื่องที่สอง การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วนักเรียนก็เขียนไปว่า รู้หรือยัง นักเรียนก็เขียนคำถามไปด้วยนะคะ เมื่อเกิดความสงสัยในเรื่องต่างๆ เราจะมีวิธีในการรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบได้อย่างไร นี่คือคำถามนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนนะคะ ต่อมาแล้วเราก็มาเขียนคำตอบนะคะ คำตอบเขาจะมีให้นักเรียนเป็นไกด์ไลน์ให้อยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็เขียนวิธีนะคะ เติมลงไปนะคะ จากสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ และครูสรุปให้เมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนก็เขียนได้ว่า ตอบตอบ เมื่อเกิดความสงสัยในเรื่องต่างๆ เราจะมีวิธีในการรวบรวมข้อมูล เพื่อหาคำตอบซึ่งทำได้หลายวิธี เช่น อ่า เช่นอะไร นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ เติมให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดต่อเลยนะคะ ที่ครูให้ทำคือมีแค่ข้อเดียวนะคะ ตอบคำถามลงในสมุดนะคะ เขียนให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วเอามาไว้ส่งครูเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน